ครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลิงลมจอมซนนะครับวันนี้เรามาพูดกันเรื่องโอกินาวานะครับบอนโอกินาวานะครับ นะครับ ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะก็แนะนำของคนที่ต้องการ อยากจะเริ่มต้นด้วยต้นแรกมือใหม่นะครับ ว่าเราควรที่จะเลือก บอนโอกินาวาแบบไหนนะครับ ในขณะนี้สองต้นอยู่ข้างหน้าท่านนะครับ ผมจะบอกให้ว่าต้นไหนที่มือใหม่ควรที่จะต้องเลี้ยงนะครับ ที่หัดเล่นนะฮะ คนที่จะหัดเล่นได้นะครับ แนะนำให้นะครับเป็นต้นนี้นะครับ เพราะว่ารู้ไหมเพราะว่าเขามีสีเขียวนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่เห็นไหมครับ สีเขียวค่อนข้างที่จะเยอะในการกรองแสงคลอโรฟิลเนี่ยนะครับ ต้นไม้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะฮะ นะครับ อันนี้ก็คือแมลงกินเผลอไปหน่อยนะครับ แล้วโคนต้นเขาจะเป็นรูปลักษณ์เอกลักษณ์สีขาวฟอร์มแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมแนะนำให้ใช้ให้ซื้อเป็นแนวแบบนี้นะครับ ส่วนที่นะครับ ไม่แนะนำทำไมขาวๆงี้ฉันสวยนะ ไม่ซื้อฉันเหรออะไรเงี้ยก็คือว่า ถ้าคนที่เล่นเพิ่งหัดเล่นนะครับ ถ้าไม่ได้ดูแลเขาในการที่จะดีครับ เขาใบเขาจะย่อยใบฮาร์ปเนี้ยอ่อนแอนะครับ ต้นเขาจะอ่อนแอ นี่ผมใส่ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหกนะเพื่อให้เขาเขียวนะครับ เนี่ยครับเขาก็เพิ่งจะเขียวกลับมานะฮะถ้าขาวหมดเลยเนี่ยค่อนข้างที่ ยากที่น้องจะเป็นนะครับ เพราะนั้น คนคิดที่จะเล่นโอกินาวานะครับ silver เนี่ย ควรที่จะเล่นแบบนี้นะฮะ ผมบอกไว้เลยนะครับ ตอนนี้ราคามันค่อนข้างที่จะกระโดดแล้วครับ เพราะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าคนไทยได้ไปเคาะ ไปเคาะกันนะฮะ ก็นะครับก็ มีอะไรนะครับ ก็ ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้คำตอบเพราะว่าที่บ้านเนี่ยผมมีต้นไม้เยอะมีหลายตัวนะครับ ที่จะให้รีวิวนะครับ สาย dark สายบอนสายโลคาเซีย แล้วก็จะมีอยู่ทางหน้าบ้านนู้นไปลองนู่นด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากในเรื่องของโอกินาวาสำหรับมือใหม่นะครับ